สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับเซลกิ๊ก วันนี้เซลกิ๊กก็จะพามารีวิวรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้านะคะ DC70G Plus Cabin นะคะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเซลกิ๊กพาไปชมจ้า ตัวนี้นะคะเป็น DC70 นะคะ ขนาด แรงม้าที่ 70 แรงม้านะคะ ใช้ระบบเครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้าแบบ Direct Injection Turbo Charge นะคะ ตัวนี้คือเผาไหม้แบบสมบูรณ์แบบนะคะ แรงบิดสูงนะคะ ให้รอบที่คงที่นะคะ เครื่องยนต์ทนทาน และที่สำคัญนะคะ เจ้าตัว 70 คันนี้นะคะ ก็ยังสามารถรองรับน้ำมันดีเซล B20 ได้ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของท่อส่งข้าวนะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับองศานะคะของท่อส่งข้าวนะคะ ได้มากถึง 240 องศานะคะ สูงสุดนะคะ ส่งข้าวได้สูงสุดนะคะ 4 เมตรกับ 3 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ต่ำสุดนะคะ 0.9 เมตรนั่นเองค่ะ ตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ยังสามารถถ่ายข้าวนะคะ รวดเร็วแล้วก็หมดภายใน 2-3 นาทีค่ะ เรียกได้ว่าเร็วมากนะคะ ตัวนี้คล่องตัวค่ะ ได้งานไว มาดูในส่วนของถังจุเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ ตัวนี้ก็สามารถจุได้ถึง 1,000 กิโลกรัมนะคะ มาดูในส่วนของหน้าเกี่ยวนะคะ ตัวนี้ก็ เจ้าตัว DC70 Cabin ตัวนี้นะคะ หน้าเกี่ยวของเขานะคะ กว้างอยู่ที่ 2 เมตรเลยนะคะ ตัวนี้สะดวกสบายค่ะ เพราะว่าเกี่ยวได้เร็วนะคะ ได้งานเร็วด้วย มาดูในส่วนของล้อตีนตะขาบเจ้าตัว DC70 Cabin คันนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือล้อตีนตะขาบของเขานะคะมีความกว้างนะคะถึง 55 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็มีความยาวของล้อตีนตะขาบนะคะ อยู่ที่ 170 เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้ก็ทีนี้มาดูในบั้งนะคะ บั้งของเขาคือสูงขึ้น แล้วก็ลดปัญหาการติดหล่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ ลดปัญหาการพื้นนาเสียหายนะคะ ตัวนี้ก็ เจ้าตัว DC70 มีครบหมดทุกอย่างเลยค่ะ ลดปัญหาทุกอย่างเลย มาดูในส่วนของห้องโดยสารนะคะ เจ้าตัวคาบินคันนี้นะคะ ขนาด 18,000 BTU นะคะสำหรับแอร์ของเขานะคะ เย็นฉ่ำเลยนะคะ ตัวนี้ในห้องโดยสารเนาะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ก็ รองรับอุณหภูมิภายนอกนะคะ ที่สูงสุดถึง 45 องศาเซลเซียสกันได้นะคะ ตัวนี้ และที่สำคัญข้างในตัวรถนะคะ สามารถ ปรับอากาศภายในนะคะ 360 องศา สามารถหมุนได้ปรับได้ถึง 4 ระดับกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ลดปัญหาการเหนื่อยล้าจากการทำงาน แล้วก็เย็นสบายฉ่ำๆกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัว DC70 Cabin คันนี้นะคะ หวังว่าจะถูกอกถูกใจพี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนนะคะที่มาดูมาชมคลิปนี้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะเซลกิ๊กก็ต้อง ฝากนะคะพี่น้องทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชาวคูโบต้าปิติแทรกเตอร์ของเรานะคะ ทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ 042-776-993 นะคะ หรือว่าสายตรงนะคะของเซลกิ๊กนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ 0918615697 นะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ